I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's.
เข้าสู่รายการ Night Shadow TV <coughs> วันนี้เราจะมาเล่นเกม Space Expedition นะครับ เกี่ยวกับอวกาศเราผจญภัยในอวกาศ แล้วจะมีเป็น episode ตอนนี้เราอยู่ใน episode 0 Total คือโหมดทั่วไปนะ มันดูกันต่อ Space ณ สถานีอวกาศ อ้าวขั้นแรกกดปุ่มนี้จะขยื่นนะอย่างนี้ โอเค เดินไป ผมเคยเล่นมาแล้วนะแต่วันนี้ผมมาทำให้ดู อาจจะมี episode เพราะว่า episode มันนานแล้วผมทำหลายตอนอยู่นะฮะนี่ B คือจัมนะครับ แป๊บนี่ เราต้องเก็บกล่องด้วยกดปุ่ม A นะ ถ้าจะวางแล้วก็กด A ใหม่ไอ้ทุยกดตรงนี้ฮะ กดที่มันจะมีรูปขึ้นโป๊ะโอเค จะเอา iPad ทุย ไม่ใช่ฮะผมไม่มาดูใหม่ โอเคฮะวางผิดครับวางตรงนี้นะ ปุ่มอันนี้มันเอาไว้แค่เอา jetpack ออกมาที่ผมกดผิดโทษ เนี่ย jetpack เราก็จะมี jetpack กันนะครับ เนี่ย นี่ checkpoint jetpack ครับ เนี่ย เดี๋ยวเกมนี้เชื่อยากพอสมควรนะใช้หมอง แต่หนุกนะครับเกมนี้ ผมแนะนำว่าเกมนี้หนุก แต่เกมมันจะเหมือนคล้ายๆ Dead Space อะไม่มีคนตายแล้วเราก็เป็นเหมือนผู้อยู่รอดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โคตรเอาชีวิตรอดเลย อ๋ออันนี้ผมอ่านไม่ออกนะ Space Expedition ให้เสียภาษาไทยให้เสียภาษาไทยโดย Night Shadow TV ทุย มีโฆษณาขึ้นมาอีกแล้วเลย โฆษณานี่น่าเบื่อจังเลย มาละ episode แรกนี่คือ episode แรกนะ ผมเคยเล่นถึง episode 5อ๋อมาถึง checkpoint ข้างล่างมีอะไรอ่ะ ว้า เย่ โอ้แล้วโหทางนี้ผมไม่เคยมานะ เดี๋ยวมันเข้ามาทางเดียวกันได้นี่ ปึ๊บแน่ โอ๊ย อ๋องั้นเราก็ต้องเก็บกล่องมันไปวางตรงนู้นครับ อันเนี้ยคือต้องวาง เราจะต้องวางนะ งั้นเราวางป๊อก เนี่ยเราก็จะได้ไป เก็บไปกล่องฮะ เอามาวางป๊อก แต่ว่า jetpack นี้ไม่แรงนะ มันมี jetpack นึงอย่างแรงอะ วิว จริงตอนนี้ยังง่ายๆฮะไม่ค่อยมีตัวอะไรอย่างเอเลี่ยน อย่างกับเกมขุดเหมืองฮะดูดิ ดูพื้นที่แม่ง สมบูรณ์เลย เก็บไว้แล้วก็ลงมาวางโอเคฮะ โอ้ยเกือบตก เฮ้ย โอเคฮะ ตอน episode นี้กับ episode นี้ยังชิวๆ เห็นอะไรใช่ไหมครับ What that นั่นอะไรนะ ไปดูหน่อยดีกว่าโอ้โห What that ที่นี่ไหนนะครับศพคนแรกของเราเจอแล้ว ไม่ใช่นักสืบนะแต่เราเป็นนักบินอวกาศ ไม่ขึ้นอีก เอ้ยโอเค เดินก็ชิวเนี่ยเหมือนเกมสมัยก่อนนะภาพแต่ภาพสวยนะเหมือนเกม8บิต โอ้ไม่นะ วันมออาจจะมีบางอย่างที่ฉันยังไม่รู้เท่าไหร่ อันนี้ผมอ่านไม่ออกกันนะ โอ้ฮีเดสไม่นะเขาตายแล้ว เขาตายแล้วทำไมเหรอ เจอศพแล้วครับ2ศพ ขึ้นไม่ได้อีกครับนะครับวิบ ศพที่2ฮะ โอ้ยไม่น่าไม่ใช่ภารกิจล้มเหลว เอาแล้วครับ น่ากลัวแล้วเริ่มมาแล้ว โอเคฮะเราต้องผ่านไปได้ อ๋อไม่อยู่ไม่เรามาหาข้างล่าง แมป อันนี้เขาจะให้เราไปไหนไม่รู้ episode 2ผมก็จำไม่ได้ละเล่นผ่านมาแต่ก็หนุกนะ เอาเร็วสิ ชักมีลางสังหรณ์ว่าจะได้ตบเด็กทุย ครับเครื่อง teleport เครื่องทำให้เราไปไหนก็ได้ง่ายๆสบายใจเว็บ อันแน่ ไปละ episode อะไรต่ออ้าวโคตร